อะไรคะตำอะไรคะเนี่ย
ทะเล
ตำทะเลเหรอโอ้โหปลาหมึกกุ้งแบบอันนี้คืออะไรอ่ะ
มันเหลือ
โอ
ไม่หมดครบ
้
มันเยอะเกินไป
เคยน้ำมาแล้วนะ
โอ้โห เป็นไงบ้างแซ่บไหมเนี่ย ตำเยอะขนาดนี้แซ่บไหมเนี่ย
แซ่บ
เส้น
โอ
รส้
โอ้
รสเด็ด
อืม กุ้ง2 กิโลปลาหมึก 2 กิโล
อุ้ยน้ำลายไหลมาก
อืม
กลิ่นมะนาวกับกลิ่นปลาร้าคือแบบ
อืม
โอ้ my god
อืม กินให้หมดเด้อวันเนี้ย
ดูกุ้ง
เนื้อแน่น
น้ำปลาร้าแบบ ไป
ๆอืม
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีจ้าโอ้ยเป็นหัวแบบหัวขาดอะเดี๋ยวเอาใหม่ อ่ะ
เอาน้ำแข็งให้ที่อร่อยนะส่งมาตัวว่า
ต้องอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนจ๋า background เราก็จะเยอะแยะหน่อยนิดนึงนิดนึงโอ้ย
แต่ ขอโทษขอโทษ
วันนี้มีผักสลัดนะคะแล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็ ผักอะไรเนี่ย
ไหน
ไหนอ่ะ
ชะอม
ชะอม มีความเป็นชะอมชะอมต้นหอมผักชีแล้วก็ผักใบเลื่อยนะคะก็จะได้ยินเสียงกุ๊กกิ๊กน้องอ่านก่อนไม่ได้หรอ
ไม่รู้ชื่อไทย
เอา คลิปด่าก็มา
โอ้ยอะไร ด่ากันเสย
อัน ต้นหอมผักชีอันนี้น่ะ
กินกับอะไรอร่อย
สลัด
เนี่ยผักอันเนี้ยบอกชื่อยัง
บอกแล้วค่ะผักกาดขาว น้ำขอช้อนหน่อย
ได้ค่ะ
เอากินกับผักใบเลื่อยอร่อย
ก็ อืม เห็นสีแบบเนี้ยคือกลัวมากเลยนะ
ให้เขากินก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
เขาอัด
จ้ะ
ดูกุ้ง กุ้งตัวใหญ่มาก
ใครทำให้
คนทั้งบ้านวันนี้มาทำให้นะคะ ดูกุ้งแบบ กุ้งเขามีหัวมาด้วยนะ กินไหม
กินก่อนเลย
อร่อยจริง
ที่หนูกินอ่ะอ๋อ
เราชอบซดขอซดหน่อย อร่อยจริง วันนี้อร่อยมาก ใส่หอมแดง ถึงขาวๆแบบนี้ตอนแรกคิดว่าไม่นัว นัวมาก
เผ็ดไหม เผ็ดไหม ไม่ค่อยเผ็ดนะ
คนทำอยู่ข้างๆกินอะไรมาเก็บมา โดนบ่นแล้วไงหน้าเสียแล้ว ไม่รู้เรื่อง ทุบอยู่นั่นแหละ เขาเรียกว่าอะไร
อะไร
ต่อจากหนวดหมึกอ่ะ
คาง
อร่อยจริง วิธีการอร่อย กินแบบเมี่ยง ใส่เข้าไป ใส่ไปเรื่อย <laughs> เอาอะไรดี กุ้งเหรอเนาะ
กุ้งตัวใหญ่
จะอิ่มก่อนคนทำแล้วอะ โดนกุ้งไป2ตัวเอง โอ้ my god ว้าย
กุ้งไม่ตาย
โอ้ยเนาะ ยัดได้ไหมเนี่ย กุ้งใหญ่มาก ดูทุกคน โอ้โห ใส่น้ำไปหน่อย ยัดได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้ คนเชียร์บอกว่าได้อะ
มันมาที่เท่าไหร่นะ
อร่อย เต็มปากมาก ลดความนัว นัวจริง
ลมเย็นมากข้างนอกอ่ะ
นัวจริงนัวจัง พ่อถามว่าหนาวไหมบอกไม่หนาว เขาบอกว่าเนี่ยวันนี้เป็นวันที่หนาวที่สุดนะ ใช่ไหม
เนี่ยเย็นมาก
อร่อยทุกคน เอาอีกหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์สดนะ ทุกคนค่ะ จะมีไลฟ์
หนาวไหม ไม่มี ไม่มีพิง
อยู่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเตะขากล้อง
เข้าฝั่งนู้นเอาไปใส่ ตัว
อร่อยมาก คือเคี้ยวแบบไม่มาข้างหลังน้านะคะ
อุ้ย
ไปแล้วค่ะ
ไม่เอากล้อง
พอบอกว่าน้าไปเลยอ่ะ เขินเขิน
แช่
อร่อย จวด
จวดจ้า ปาดดึง
เป็นเหมือนกันไหมแบบว่าชอบกินตรงเนี้ย ชอบกินหัวเนี่ย คือแบบไม่ให้เขาทิ้งเลยนะ ดู น้ำไหลแบบ อร่อย กินแป๊บเดียวอ่ะ6 นาทีละ ชด ชอบชด
เผ็ดวันนี้ไม่บอกไม่เผ็ดอ่ะ ก็เผ็ด
ไม่เผ็ด
หรือเคี้ยวพริก
ไปละทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ดาด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดเป็นเพื่อนกดติดตามกันนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับ ตำไหม ตำซีฟู้ด อร่อยมาก
แต่กินแบบสุก
ลองไปทำ เราเน้นกินแบบสุกไปก่อนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้
โควิด
โควิด-19 มาเนาะ แล้วก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ดาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ